สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้นะครับมีพระเครื่องมาให้ได้ชมกันเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวดูองค์แรกกันเลยนะครับนี่ฮะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับเนื้อเงินเนื้อหลักเลยนะฮะเสาห้ามหาเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นที่วันนี้เนี่ยเอามาให้ได้ชมกันก็เรียกว่าสภาพเนี่ยสวยๆแล้วก็เป็นรุ่นที่หายากเลยนะฮะอ่ะองค์แรกนะครับนี่ จมูกดีนะครับโค้ดตอกได้เต็มนะครับเกลียวเชือกตัดได้ตรงตัดได้เต็มนะฮะไม่มีกินซ้ายกินขวาหรือเรียกว่าตัดไม่ตรงนะฮะแบบนั้นก็อาจจะเป็นอีกสภาพหนึ่งนะฮะแล้วก็อาจจะมีมูลค่านะครับความนิยมอีกแบบหนึ่งไปนะฮะนี่ฮะด้านหลังสภาพเดิมดีมากนะฮะนี่ฮะเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหาเหรียญมังกรอยู่นะฮะ มังกรคู่เนื้อหลักที่เห็นคราบดำๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ายาขัดนะครับเป็นขี้ยาของเอ่อเนื้อเงินที่จะเกิดขึ้นได้นะครับนี่ฮะถ้าเหรียญวางไว้เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะออกลักษณะสีคำคลามได้นะโดนอากาศโดนความชื้นนะฮะ ในส่วนของเหรียญสภาพเนี่ยก็ขอบตัดลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับบาร์โค้ดนะฮะ ตัวตัดเนี่ยนะครับเหรียญเนี่ยก็วิธีการดูเนี่ยมีหลายจุดเลยนะครับลักษณะพิมพ์ทรงเหรียญนะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดของพื้นเหรียญต่างๆนะฮะรวมถึงนะครับ โค้ดนะครับด้วยนะฮะนี่ฮะโค้ดที่ตอกอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ อ่ะเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหาอยู่นะครับอยากจะได้พระหลักไว้บูชาสักหนึ่งรุ่นอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะแนะนำกล้องหนึ่งตัวนะครับเผื่อใครยังไม่มีกล้องไว้ส่องพระนะครับ หกร้อยหกสิบบาทพร้อมจัดส่งนะฮะ สว่างนะครับโฟกัสไวนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ความสว่างเนี่ยเต็มวงไม่เบลอด้านข้างนะฮะสังเกตดูนะฮะว่าเหรียญที่เราส่องไปเนี่ยนะครับจะสว่างเต็มวงถ้าเข้าโฟกัสเนี่ยนะฮะจะไม่เบลอด้านข้างนะฮะส่องได้เรียกว่าสบายตานะฮะผมเองเนี่ยก็ใช้งานอยู่ประจำนะฮะสังเกตดูนะด้านข้างของวงเนี่ยไม่มีเบลอนะอ่าเขาเรียกว่าสว่างเต็มวงนะฮะนี่ นี่ฮะอ่ะเพื่อนๆท่านใดนะครับยังไม่มีกล้องไว้ใช้นะครับหกร้อยหกสิบบาทนะฮะพร้อมจัดส่งให้นะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ ส่องได้ดีเลยทีเดียวอ่ะในส่วนของเหรียญมังกรคู่นะครับเพื่อนๆท่านใดอยากจะได้ไว้บูชาเนี่ยผมมีตั้งแต่เนื้อทองแดงเนื้อเริ่มต้นเนี่ยนะครับหมื่นกว่าบาทขึ้นไปนะฮะมองหารุ่นไหนนะครับโทรมาพูดคุยสอบถามทักทายกันมาได้นะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์หรือเบอร์โทรเนี่ย โทรมาพูดคุยกันได้ในส่วนของพระเครื่องนะครับทุกรุ่นที่ทำคลิปออกไปเนี่ยเพื่อนๆสนใจอยากจะได้นะครับผมเองเนี่ยแบ่ง บูชาได้แบบผ่อนได้นะฮะหรือท่านใดจะแลกเปลี่ยนนะฮะมีพระเครื่องเกจิยอดนิยมทั่วไปเนี่ยอยากจะมาแลกเปลี่ยนนะฮะหรือว่าอยากจะผ่อนนะครับก็สามารถโทรมาคุยมาเพิ่มเติมกันได้นะฮะทุกรุ่นทุกแบบเนี่ยนะครับราคาเราคุยกันได้นะฮะอ่ะใครมีนะครับส่งมานะครับอยากแบ่งผมก็ยินดีรับใครไม่มีแบ่งไปได้นะฮะอ่ะเหรียญมังกรคู่นะครับ เนื้อเงิน อีกเหรียญหนึ่งนะครับในค่ำนี้เนี่ยดูเหรียญหลักๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญมนต์พระกาฬนะครับนี่ฮะใครคิดร้ายสะท้อนกลับอย่างผู้นั้นนะครับองค์นี้เนี่ยหมายเลขเจ็ดแปดศูนย์ สภาพเดิมๆนะครับ ห่วงเดิมอยู่ครบหน้าตาจมูกเรียกว่าแหม สภาพเดิมมากๆนะฮะนี่ฮะ มีลักษณะเนี่ย โดนอากาศนะฮะจะมีสีที่จะออกไปเป็นคำคลามบ้างแล้วนะฮะนี่ฮะ เดิมแน่ๆนะฮะรับประกันการันตีนะครับทุกรายการนะครับประกันแท้ประกันเดิมนะฮะองค์ไหนไม่เดิมเราแจ้งให้ไม่เดิมนะครับราคาก็จะเบาลงไปด้วยนะฮะส่วนองค์ไหนสวยนะครับเรารายงานให้เรียกว่าตรงตามสภาพองค์จริงเรียกว่ารับไปนี่ตรงปกอย่างแน่นอนนะฮะเพื่อนๆท่านใดพี่ๆท่านใดเนี่ยที่เคยเช่าหากันอยู่หรือว่าเคยเจอกันอยู่แล้วเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับนี่ฮะ ไม่ต้องกังวลนะครับเรารายงานตรงสเปคตรงปกอยู่แล้วนะฮะ อันไหนสวยเราบอกสวยนะฮะในรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่หมุนเหรียญมนต์พระกาฬเนี่ยนะครับใครคิดร้ายสะท้อนกลับอย่างผู้นั้นนะฮะว่ากันว่าใครที่มีเหรียญนี้ไว้บูชาเนี่ยนะฮะแล้วใครที่คิดไม่ดีเนี่ยสิ่งที่คิดมาไม่ดีเนี่ยจะย้อนสะท้อนกลับคืนไปดังให้ผู้นั้นนะฮะนี่ฮะ พระจัดสร้างในปีสี่สามนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วัดบ้านจานนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่แหมต้องบอกว่ามีประสบการณ์มากเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็นอกจากจะโดดเด่นนะครับในด้านเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วเนี่ยนะครับในส่วนที่ บอกว่าใครคิดร้ายสะท้อนกลับอย่างผู้นั้นเนี่ยหลายคนได้ใช้เนี่ยพอรู้กันอยู่นะฮะพอได้สัมผัสถึงพุทธคุณอยู่นะฮะความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะอ่ะเหรียญสภาพสวยๆแชมป์ๆจมูกเต็มนะฮะหมายเลขเจ็ดแปดศูนย์เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะผมมีเนื้อทองแดงนะฮะนวะเงินนะครับ วันนี้เนี่ยเริ่มต้นกันที่ เนื้อนี้ก่อนละกันนะครับวันนี้ขอ เอาเนื้อหลักๆให้ได้ดูกันก่อนนะฮะแล้วก็ในส่วนของเหรียญหลักอีกหนึ่งรุ่นนะ เหรียญเนี้ยไม่ได้เปิดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยอยากได้เพิ่มด้วยเพื่อนๆท่านใดที่มีเหรียญแบบนี้อยู่นะเสมานะครับลงยานะครับแดงน้ำเงินแบบนี้หรือจะเป็นเนื้อเงินนะครับลงยานะครับหรือนวะลงยาเนี่ยเอาเป็นว่า เสมาเนื้อลงยาเนี่ยผมอยากได้แล้วกันนะฮะใครที่มีสภาพสวยๆเนี่ยยินดีนะครับสู้ราคาให้ตามสภาพเลยนะฮะแต่ถ้าไม่สวยเนี่ยเราก็เช่าหากันตามสภาพนะฮะอ่าฝากไว้ด้วยเหรียญนี้อยากได้เพิ่มมากเลยบอกตรงๆนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมเนี่ยชื่นชอบนะครับนี่ฮะยาเต็มนะครับนี่ฮะแดงน้ำเงินดูไว้ได้เลยนะฮะแบบนี้นะฮะ นี่บล็อกแตกลงยาตอกเจ็ดโค้ดนะฮะ นี่ครับ เป็นไงครับกล้องสว่างชัดลึกดีไหมครับนี่ฮะกล้องส่องพระหกร้อยหกสิบบาทตัวนี้ต้องบอกว่าแนะนำเลยนะใครยังไม่มีพระใครยังไม่มีกล้องเนี่ยนะฮะ คุณเองเนี่ยมีพระเครื่องเนี่ยนะครับแล้วเราอยากจะดูรายละเอียดต่างๆเนี่ยอย่างขอบนะฮะยาเต็มหรือไม่เต็มโค้ดมีความชัดลึกหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ต้องดูผ่านกล้องนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมผมว่าผมก็ผ่านกล้องมาหลายรุ่นหลายยี่ห้ออยู่เหมือนกันนะก็เอาเรียกว่าราคาหลักร้อยนะครับแต่ว่าได้ ได้เขาเรียกว่าอะไร สภาพคุณสมบัติที่ดีเลยทีเดียวนะฮะส่องสว่างคมชัดเจาะไวนะฮะเจาะโฟกัสแล้วก็โฟกัสได้ไวนะฮะเจาะลึกแล้วก็เคลือบ Multicoat ด้วยที่เห็นเป็นสีน้ำเงินตรงเนี้ยนะฮะนี่ฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ ฝากไว้ด้วยนะครับกล้องส่องพระแล้วก็พระเครื่องนะครับ วันนี้เนี่ยให้ดูพระหลักกันใครมีอยากปล่อยส่งมาใครไม่มีแบ่งไปได้เลยนะฮะโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะฮะไม่ต้องเกรงใจนะฮะ หรือว่าแอดไลน์มาก่อนก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ